นี่ทางนี้ครับ ไปใช่แล้ว อ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในป่ะ
ทางนี้ตัน
ฮะไปได้ครับไปได้
ไม่ อ้อมไปก่อนไปไปทะลุไก่เส้นตัดตรงนี้ได้
อ่า
น้ำก็ตัดหญ้าเป็นไหม
ฮะ
ต้องมาทำยกล่อง
โอ้โห
โอ้ยตรงเนี้ยร่มเย็นดีจัง
นะ
มองไปเห็นแดดเลย
ไปยังโอ้โหดาวขวาไปเลย เดี๋ยวเราออกทางนี้เนี่ยวนออกทางนี้
อืม
พอดีเลย อ้อมเป็นวงกลมนี่ทางนี้สวยนะ
อืม
โอ้โหถนนนะ โอ้โห แล้วพี่เล็กนี่ดอกหญ้าเนี่ยสวยนะ
เออสวยดีนะ อุ้ยมันพลิ้วอ่ะ ลองดูดอกหญ้าสิลมพัดกำลังสวยเลยอ่ะ
เนอะ
สีมันสีเงินมันไม่เหมือนทางขวาสีของน้ำตาล
ใช่ใช่
เออผิวว่า ถ่ายเข้า slow motion
เดี๋ยวไปข้างในพี่
อืม ไว้ขี้หมา
โอ้ยทาง
ระวังขี้หมา อันอันเมื่อกี้สีขาวๆนั่นน่ะสวย
มากระโดดนี่มีไหม
อ่ะแล้วทำไมมันถึงมีสีขาวสีน้ำตาลอ่ะ
พันมันหรือเปล่า
คนละพันเหรอ
เราพัน
บ้านเรานะข้อเสียคือขี้หมานี่เนาะ เนี่ยเต็มเลยอ่ะ
หาจรเยอะ
หมาสวนสนาม
นวดสีเงินอีกอันนึงนี่
ดมเมื่อกี้อะสวยมาก
เออนี่นี่ก็นู่นนู่นนู่นมันไปไกลหมด
ไกลเกิน
ตรงนี้เหมือนเขาสร้างที่พักนะ โอ้โหเนี่ยบ่อตกปลาป่ะ
หรือทำเป็นสวนอาหารเนาะ
ยังทำไม่เสร็จนะ
อ๋อเขาจะทำเป็นบ่อตกปลาเหรอ
ไม่น่าจะเป็นสวนอาหารนะไม่น่าบอกบ่อตกปลามันต้องยื่นไปตรงในบ่อน่าเป็นสวนอาหาร หรือ ทำเป็นรีสอร์ท
ทำเป็นแบบคล้ายๆเหมือนอัมพวาไหม
ใช่ใช่เป็น
แบบคนมาพักแล้วก็มาเที่ยวเกาะเกร็ดอย่างเงี้ย
เป็นเกสต์เฮาส์อะนะ
เนี่ยเหรอ
นี่ไงแทททู
คือสตูดิโอ
นี่สุดแล้วนี่
ผมก่อนกูหลงหลงไปทางไหนเจอบ้านคน
นี่แหละสุดละ อ่าตรงนี้ก็จะออกถนนนู่นแหละ
เดี๋ยวกลับ
ออกฮะออก
อ่า
ได้เลย ถ้าจะไปวัดบางไม้ก็เลี้ยวขวา
อ่าอันนี้ออกกลับ <laughs> ไปเดี๋ยวจะไปทางนี้ครับไป
โห
ก็ได้
อ่า
เออใช่วันก่อนกูมาแล้วตรงนี้
อ่า
เออเข้าเข้าทางนั้น
นี่แหละมันจะสุดตรงนี้แหละ
ที่ตรงสามแยกกันนะนั่นมาไง
คราวนี้สุดตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะวนกลับไปที่ที่เรามาแหละตรงที่เราเข้าไปเมื่อกี้
ฮะ
เราเมื่อกี้เรามาจากทางนู้นแล้วฮะ
ไม่ใช่ไอ้นี้ไอ้นี้วนไปไหน
วนกลับทาง
คนก็กลับไปงี้ก็ได้
ไม่ใช่
อนามัยตรงนั้นไง
ตรงไหนอนามัยเนี่ย
ตรงทางที่เราเข้าออมสินนั่นแหละ ใช่ คือก็คือออกกลับทาง ทางที่เรามา ทางนี้มันตัดตัดกลับมา
อ่า
อ่ะเราเราเราขี่อ้อมนู้นไปเราขี่อ้อมอ้อมรอบนู้นไป
ต่อไปจะตัดตรงนี้ไปนู่น
อ๋อเดี๋ยวจะตัดตรงนี้อีกใช่ไหม
ตรงนี้
โอ้โห
หัวมุมเนี่ย
หัวมุมนี้
ฮะ
ตัดตัดไปไหนครับ
ตามไปว่าเขาธงเลย ถนนเส้นใหม่นู่นเลย
อ๋อ โอเค อันนี้มันเป็นทางตัดกลางเกาะเลยไง
แล้วเส้นนี้จะตัดกลางเกาะ
ไป เดี๋ยวกลับทางนี้
ไปไหนต่อ
กลับย้อนกลับ
อันนี้อันนี้ถ้าเรากลับทางนี้เราจะย้อนกลับทางที่เรามา แล้วเราจะต้องวนอีกไป ไปกลับมาเที่ยวตรงนี้
เที่ยวไหนอนามัยอยู่ตรงไหน
ฮะ ไอ้ตรงที่พี่หน่องแวะถ่ายรูปตรงนั้นแล้วก็ขี่มาตรงหัวมุมไง
ตรงไหน ไหนนี่เนี่ย
ไอ้เมื่อกี้ที่ที่ตอนแรกที่เราแวะถ่ายรูปแล้วขี่มอจักรยานไปแกมามาแล้วก็ขี่มาถึงปุ๊บจะเจอโค้งสามแยกอะ ตรงหัวมุมตรงนั้นแหละ
เราไปแผนที่ไม่
อ่า
ตรงวัดวัดฉิมพีเหรอ
<laughs> ตัวนิดนึง
อ๋อหมาไล่หมาไล่
<laughs> ป่ะ เดี๋ยวจะพาไปนั่งกินคาเฟ่ชิวๆที่รังนกเนาะ
จะเปิดหรือเปล่าเหอะ
เปิดเปิดรังนกเปิดตลอด แล้วก็เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปสวยๆที่โรงสีนะ ร้านอาหารเป็น สวยอ่ะบอกไม่ถูก ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารเนาะต่อไปเนี่ย น่าจะเป็นบ้านพักด้วยแหละเนาะเนี่ย เกสต์เฮาส์ใช่ไหม แต่หลังเนี่ย โหน่าสวยนะ เป็นสาบัว ยินเหมือนเสียงมอเตอร์ไซค์